เป็นหยังสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงกระแสแรงมาติดอันดับ1ตลอดในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 6 เมษายน 2566 กับสภาพอากาศ มื้อนี้อากาศร้อนพี่น้อง ร้อนอีกมื้อหนึ่ง เป็นฤดูร้อนฤดูแล้ง ที่อากาศร้อนแฮงในช่วงนี้เกือบ 40 องศา ว่าจริงๆ ธรรมชาติเขาก็ทำหน้าที่ของเขา มีสามฤดู ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน เวลาร้อนก็ร้อนแฮง เวลาหนาวก็หนาวแฮง เป็นเรื่องปกติ เฮาก็ต้องปรับสภาพให้ได้เนาะพี่น้อง เข้าสู่ห้วงเมษายน อีกบ่กี่มื้อก็สิเป็นเทศกาลปีใหม่ของประเทศไทย เทศกาลงานสงกรานต์ พี่น้องจากต่างจังหวัดก็สิเดินทางกลับมาหาพ่อมาหาแม่ กลับสู่ภูมิลำเนาดั้งเดิมของเจ้าของ การเดินทางก็วางแผนกันได้ดีพี่น้อง ช่วงสงกรานต์รถก็สิติดกันทุกปี พี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดอาศัยช่วงวันหยุดยาวๆ กลับมาพักผ่อน กลับมางานเทศกาลสงกรานต์ทางบ้าน มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเป็นหยังหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือกระแสแฮงอยู่ตลอด ติดมาหนึ่งโดยตลอด ถ้าเรื่องกระแส อันดับแรก วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงที่สืบทอดกันมายาวนานจากรุ่นสู่รุ่น จากพ่อสงกรานต์มาสู่บอสโจ ยมนินทร์ ที่เป็นผู้บริหารวงอย่างเต็มโต แต่โครงสร้างของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาสิแบ่งโครงสร้างกันอย่างชัดเจน พี่น้องตระกูลนามวงศาที่เห็นออกหน้าเวทีคุมงานการแสดง บอสโจ ยมนินทร์อยู่เบื้องหน้า แต่เบื้องหลังงานเวทีคุมคอนวอยก็แบ่งหน้าที่ให้อีกคนหนึ่ง คือป๋าอำนาจ นามวงศา ลูกแม่สุภาพอีกคน เท่าที่เคยสัมผัส เท่าที่เคยไปเฮ็ดคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นวงที่บ่หวงคอนเทนต์ บ่หวงศิลปิน ถ้าเป็นยูทูบเบอร์สายข่าว เพจสายข่าว ถ้าไปเฮ็ดข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็สิได้รับการตอบรับจากบอสโจ ยมนินทร์ จากแม่สุภาพโดยดี แม้กระทั่งคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มียูทูบเบอร์หรือบางเพจเอาไปลง บอสโจเพิ่นก็ใจกว้างพอ บ่เคยว่า ทุกเพลงทุกซิงเกิลของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจบ่เคยหวง ไผสิเอาไปคัฟเวอร์ ไผสิเอาไปฮ้องต่อก็ได้ตลอด ทีมงานของผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นสิใจกว้างกับสื่อมวลชน กับยูทูบเบอร์ กับเพจ ฉะนั้นแล้วคนก็อยากไปเฮ็ดข่าว อยากไปทำข่าวหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง และศิลปินคุณภาพคนรุ่นใหม่ ที่เข้ามาเสริมทัพโดยตลอด บ่ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง น้องมานะ น้องชูใจ และศิลปินอีกหลายๆ คนที่อยู่ในแผนการสร้างของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมทั้งคนเก่าที่มีคุณภาพ จั่งนางเอกก้อย ชาลินี วัดศิวดล ปันปัน จริยา หรือนอกจากเป็นความเป็นวงใหญ่ องค์กรใหญ่ ศิลปินหลาย ก็ยังมีทีมงานรถแห่อีกสองหน่วยที่รองรับงานจ็อบน้อยๆ งานรถแห่กฐินผ้าป่า งานบุญ แต่ศิลปินขึ้นรถแห่ก็เป็นศิลปินคุณภาพที่เคยอยู่วงใหญ่ทั้งนั้น บ่ว่าเข็ม กมลชัย เอ พลอยมณี วรชัย สอนศิลป์ อนิสา เสียงใส ทีมงานรถแห่หน่วย 1 หน่วย 2 การมีทีมงานรถแห่เข้าเจาะทะลุทะลวงทุกซอกทุกซอย งานเล็กงานน้อย ถ้าเป็นงานใหญ่ ทีมงานใหญ่อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่ ก็พร้อมสิรับงานเจ้าภาพ งานกฐินผ้าป่า แต่บ่แม่นไผสิจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทุกงาน ก็ต้องเช็คคิวงานดีๆ เพราะแต่ละปีคิวงานเต็มทุกปี ยาวไปถึงปี 67 68 ถ้าเปรียบเทียบกับวงอื่นๆ ที่มีชื่อเสียงและกระแสแฮงบ่แพ้กัน อาจสิบ่เห็นภาพแบบนี้ ยังหวงคอนเทนต์ หวงคลิป หรือแม้บางวงประกาศบอกว่าห้ามเอาคลิปของหมอลำวงเจ้าของเอาไปลง แบบนี้ก็เคยประกาศมาแล้ว ให้คนที่เคยติดตาม คนที่เคยเฮ็ดข่าวก็หายกันไปเป็น 10 20 ช่อง เหลือแต่ทีมงานของวงเองที่เป็นคนเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าว สร้างคอนเทนต์ ก็บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะ เป็นสิทธิ์ของหัวหน้าวงหัวหน้าคณะที่เพิ่นสิมีสิทธิ์หวงคลิปหวงคอนเทนต์เอาไว้เฉพาะวงของเจ้าของ แต่ข้อเสียก็คือ มันบ่ได้เปิดกว้างสำหรับสายหมอลำสายข่าวทั่วไป มุมมองของคนเฮ็ดข่าว ก็คือคนเบิ่งหมอลำหั้นนะพี่น้อง อย่างลุงศักดิ์ มักม่วนนี่สายข่าวหมอลำ มักไปเบิ่งหมอลำ ไปเบิ่งว่าเวทีเป็นจั่งใด ฉากแสงสีเสียง การแสดงตลกเป็นจั่งใด เอามาวิพากษ์วิจารณ์ เอามาเว้าได้ แต่ถ้าวงของเขาประกาศออกมาแบบหวงคอนเทนต์ หวงคลิป เข้าหลังเวที หาศิลปินก็ยาก แบบนี้ก็บ่มีไผอยากไปเฮ็ดข่าว อันนี้ก็บ่พาดพิงถึงวงใดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเป็นการสร้างดราม่า สร้างความขัดแย้งมาแล้ว อันเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีกอย่างการพัฒนาปรับปรุงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกฤดูกาลสิปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่โดยตลอด ฉากแสงสีเสียงเวที จอ LED คอนเทนต์แต่ละปีสิบ่คือกัน การพัฒนาศิลปิน มีศิลปินใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพเสริมทีม ก็จึงเฮ็ดให้กระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่เคยตกหลายฤดูกาลมาแล้ว อันนี้เว้าจากความเป็นจริง บ่ได้อวยผู้ใด เท่าที่เห็นก็เห็นมาแบบนั้นอีหลีเนาะพี่น้อง ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ